เรามาที่ทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีคุณพิชัยแพรเกาะนะครับ สวัสดีครับท่านพิชัยครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ท่านพิชัยครับ ขั้นตอนการออกโฉนดที่ดินนะครับ จากกรณีที่ผู้ ฟังโทรเข้ามาผู้ชมโทรเข้ามาเนี่ยนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยว่าการออกโฉนดที่ดินเนี่ยมันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
มันจะมีขั้นตอนยังไง ค่ะ ในเบื้องต้น
ผู้ขอออกโฉนดที่ดินก็ต้องอย่างแรกต้องแสดงหลักฐานว่าตัวเองมีหลักฐานในที่ดิน
ค่ะ
ครับ
ชั้นต้นเนี่ยเป็นอะไรบ้างตัวอย่างเช่นมีสค1นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่ามีน3นะครับรุ่นเก่าๆแล้วก็มีความประสงค์จะขอออกโฉนดที่ดินเนี่ยก็คือจะพัฒนาเอกสารแบบ
ครับ
เดิมๆเนี่ยเป็นโฉนดซึ่งมีความละเอียดสูงกว่า
อืม ฮะ
แต่ว่าออกโฉนดที่ดินได้ก็จะได้กรรมสิทธิ์มีการรับรองในทางกฎหมายที่สูงขึ้นกว่าเดิมวิธีแบบเนี้ย ก็ต้องมาติดต่อสำนักงานที่ดินในพื้นที่นะครับเช่นถ้าอยู่ที่อำเภอเมืองก็ติดต่อสำนักงานที่ดินจังหวัด
อืม
หรือ
ครับ
ต่างอำเภอก็จะมีสำนักงานที่ดินในพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบว่าตำแหน่งที่ดินเนี่ยอยู่บริเวณไหนเป็นบริเวณที่จะออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะ
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุทางถนนอันดับ 3 ของโลก ร่วมรณรงค์ ถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย โตโยต้าดีเยี่ยม ที่นี่ให้แต่สิ่งที่ดีที่สุด
ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรอร่อย
ไข่ลวกกับแซนด์วิชไส้กรอกหรือโจ๊กไข่ต้มกับบะหมี่ถ้วยไข่ยางมะตูมกับข้าวกะเพราข้าวคั่วกลิ้งผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่เกี๊ยวซอสหมูแดงอะแล้วนี่กินกับอะไรอ่ะ
กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง
เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย9บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ๋ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
รับคำขอใน
ครับ
การหลักๆก็คือรับคำขอแล้วก็มีการรังวัดไต่สวน
ครับ
นี่เป็นกระบวนการใหญ่ๆฉะนั้นคำว่ารังวัดไต่สวนเนี่ยความหมายก็คือว่าที่ผู้ขอเข้ามายื่นคำขอเนี่ยที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินจะออกโฉนดที่ดินเนี่ยขั้นตอนหลักๆใหญ่ๆ
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องการจะทราบก็คือว่าข้อที่หนึ่ง หลักฐานที่ผู้ขอนำมายื่นคำขอเนี่ยมันมีความถูกต้องตรงกับ ที่ราชการมีอยู่หรือไม่
อืมครับ
อย่างที่สองตำแหน่งที่ดินเนี่ยมันตรงหรือไม่
ค่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็รูปร่างที่ดินเนี่ยถูกต้องหรือไม่นอกจากนั้นกระบวนการพวกนี้เขาเรียกว่ากระบวนการรังวัดไต่สวนเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่
อืม
เรียกว่าเป็นกระบวนการที่มีส่วนร่วมหมายความว่า
อืม
จะเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดินจะต้องแจ้งให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงรอบแปลงทั้งหมด
ครับ
ไปดู เขตของตัวเองด้วยรวมทั้ง ผู้ปกครองท้องที่เพื่อไปร่วมตรวจสอบว่าที่ดินผู้ขอที่ นำมาอ้างเนี่ยมันเป็นที่ ห้ามเป็นที่สาธารณประโยชน์
ครับ
ที่ป่าไม้อะไรหรือเปล่ากระบวนการพวกนี้ เมื่อมีการรังวัดในพื้นที่มีการรับรองเขตครบถ้วนเนี่ยกระบวนการก็จะมีการประกาศ
อืม
กรองอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ว่ามันมีคนคัดค้านหรือเปล่านะครับหลักๆทีนี้สมมติกระบวนการพวกนี้มันครบถ้วนแล้วไม่มีข้อสงสัยหรือไม่มีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถออกโฉนดที่ดินได้อันนี้เป็นหลักการใหญ่ๆนะฮะ
อืม เป็นไปได้ไหมที่จะมีการออกโฉนดผิดนี่เป็นไปได้ไหมครับท่านครับ
ผิดชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านคะ
ต้องดูเป็นเรื่องๆไป
ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมผมคิดว่าอาจจะมีแต่ต้องขอดูเป็นเรื่องๆไปทุกเรื่องอาจจะมีความพลาด
อืม ครับ
แล้วถ้าออกผิดอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงอะคะมันมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆอะฮะต้องดู
ชื่อ อ๋อ
ผิดเพราะอะไรอะ
อืม
ครับ
ทำไมมันถึงผิดอะ
ค่ะ
อืม
ที่สาธารณะหรือเปล่า หรือไปออกทับที่บุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
อืม
ครับ
นะ
อื
ครับ
ต้องดูเรื่อง
ม
กรณีที่ผู้ชมบอกนี่คือชื่อไม่ตรงชื่อของโฉนดไม่ตรง แล้วก็เลยก็ต้องมีค่าแก้ค่าอะไร6-7 พันอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านครับกรณีนี้คือยังไงครับท่านครับ
ก็นั่นน่ะสิ ต้องขอดูนะฮะมัน
อืม
อืม
ไม่เป็นที่เรามันไม่เป็นไปตามที่เราพูดอ่ะคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูว่าไอ้คนที่มายื่นคำขอเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าของหรือเปล่าเพราะใน
อื
ครับ
ม
หลักการแล้วมัน
ค่ะ
จะผิดไม่ได้มันต้องถูก
นั่นน่ะสิ
เออฮะ
นะต้องถูก
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ถ้าเกิดว่าติดขัดยังไงก็เข้าไปปรึกษาที่สำนักงานน่า
อืม
ใช่
จะสะดวกกว่าไหมคะท่านคะ
มันจะมีหลายกรณี
มันจะได้มีเอกสารค่ะ
ครับ
ต้องถูกหลักการแรกเนี่ยมันต้องถูกมันผิดเพราะอะไร
ค่ะ
เอามาดูมันผิดจริงหรือเปล่า
อืม
หรือมันถูกแล้วเราไปบอกว่าผิด
เออ
จริง
มีหลายกรณีครับ
อืม ค่ะ
ๆมันต้องมาดูทั้งนี้ถ้ามันผิดจริงเนี่ย มันก็มีการแก้ไขได้นะ
ค่ะ
อืม
ทุกระบบเนี่ยจะมีการแก้ไขได้แต่มันต้องปรากฏความจริงว่ามันผิด นึกออกไหมฮะเหมือน
ครับ
อืม
ออกโฉนดที่ดินเนี่ย
ค่ะ
มายื่นได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีกระบวนการตรวจสอบ แปลว่าถ้ามาขอออกโฉนดที่ดินเนี่ยเราก็ยินดีให้บริการตรวจสอบจนออกโฉนดได้
ค่ะ
ครับ
เดียวกันถ้าจะมาขอเพิกถอนแก้ไขเราก็มีกระบวนการให้บริการเช่นเดียวกัน
อื
ครับ
ม
ประชาชนเนี่ยบอกทำนองว่าผิดที่เจ้าหน้าที่ที่ดินมันจะคล้ายๆพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไม่ได้แก้ไขให้แต่ว่าจะต้องเสียเงินในการแก้ไขก็เลยงงๆว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านฮะ
ผมก็งงไปด้วยขอดู
อ่า
ว่า
ถ้ายังไงต้องเข้าไปพบท่านดีกว่าเนาะ
เออ
นะ
ครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะท่านฮะ
น่ะ ใช่
ต้องขอดูว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เพราะว่า อยู่ๆพิมพ์ผิด ถ้าพิมพ์ผิด
ไม่ได้ดูชื่อตัวเองตอนรับหรือเปล่าหรือยังไงมันแปลกเนาะ
การพวกนี้มันจะต้องมีการตรวจสอบมี
ค่ะ
ลายมือชื่อมีอะไรต่าง
อืม
ใช่ครับ
ๆว่าขอดูรายละเอียดดีกว่าเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
มันอาจจะผิดจริงก็ได้หรือไม่ผิดก็ได้
ค่ะ
รายละเอียดควร
ครับ
แนะนำให้คนที่เขาเป็นปัญหาอะไรเนี่ยขึ้นมาพบ
ฮะ
อืม
เอา
ให้เตรียมเอกสารให้ตรวจสอบได้ด้วยไงเพราะว่า
ครับท่านที่โทรมานะครับถ้าฟังอยู่เนี่ยสามารถไปพบท่านเจ้าพนักงานที่ดินได้เลยใช่ไหมครับกรณีนี้
ลองดูว่าที่เขาอยู่ที่ไหนนะแล้วลองเอาเอกสารมา
อืมพื้นที่ไหน ค่ะ
ครับ
เอาเท่าที่เขาเข้าใจว่ามันผิดเนี่ยลองเอามาดู
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็จะตรวจสอบดูให้แล้วมันเป็นยังไง
อืม ครับครับ
อืม
ขอบพระคุณมากครับท่านพิชัยครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี
ฮะ
นะเขาเรียกว่าเจ้า
เป็นเจ้านะฮะ
เป็นเจ้า
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045-208-500
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล